สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยฟรีดาวน์นำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Corolla altis 1.6G เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ อันนี้ได้แม็กลายสวยเครื่องยนต์ dual นะคะ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ ส่วนด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนัง Airbag ABS กุญแจรีโมท แอร์ดิจิตอลนะคะ รถกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยค่ะ คันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ สามารถเติมน้ำมัน E20 ได้ด้วย คันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ 12,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยๆนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะคันนี้ เครื่องยนต์ dual นะคะ 1.6G นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ไฟใหม่แล้วนะคะ ด้านหลังดูนะคะ ไฟสวยมากๆเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรปรึกษาได้เลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ สดๆ ร้อนๆเลยค่ะ Toyota Corolla altis 1.6G เกียร์ออโต้ปี 2013 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ